ราศีมังกรดาวพระเกตุย้าย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงภายในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวร ที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน สามวัน เจ็ดวันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นดาวพระเกตุย้ายวันที่ เก้า พฤศจิกายน เข้าสู่ภพเรือนพันธุของชาวมังกรนะคะ เป็นภพเรือนความหมายเกี่ยวข้องกับในเรื่องใด และไปสัมพันธ์กับดาวพฤหัสมหาอุดในช่วงนี้ ส่งผลโชคอย่างไรบ้าง ไปอัปเดตกันได้เลยค่ะ หากสนใจเรื่องราวดาวเล่าสู่กันฟัง ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ดาวพระเกตุเป็นดาวที่มีความแปลกค่ะ เนื่องจากเขาจะเป็นดาวกระตุ้นเข้าสู่ภพเรือนใด ทำให้เรื่องราวโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ นอกจากนี้ยังบ่งบอกถึงเรื่องของความหมายเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ปัญญาญาณความลี้ลับ ไปอยู่ในภพเรือนพันธุของชาวมังกร ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ส่งผลในข้อแรกนะคะ ช่วงนี้ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวแปลกๆ ไปอยู่ในภพเรือน ความหมาย เรื่องบ้านเรื่องทรัพย์สิน ดังนั้นชาวมังกรก็มีโอกาสทางทรัพย์สินที่ไม่ธรรมดานะคะหากกำลังอยากจะได้ทรัพย์สินบ้านช่องที่ดิน อะไรที่แปลกใหม่ มีลักษณะพิเศษหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆ มีลักษณะการได้มาแบบแปลกๆนะคะ เช่น โชคช่วยค่ะ หรือว่ามีเหตุได้มาแบบบังเอิญนะคะ นอกจากนี้ได้ข้าวของที่มีการออกแบบที่ล้ำสมัย ซื้อที่ดินที่มีประวัติเก่าแก่ หรือก่อเกิดการลงทุนในอสังหาที่ไม่เหมือนใครค่ะ ซึ่งทำให้การก่อเกิดกำไรได้นะคะ เป็นระยะที่ชาวมังกร มีกิจกรรมเชิงศาสนาเกี่ยวสัมพันธ์กับบ้านช่องเช่น งานขึ้นบ้านใหม่ เลี้ยงพระ งานที่เกี่ยวข้องกับเครือญาติ หรือว่าไปร่วมงานต่างๆ ที่เป็นเชิงศาสนา ที่รวมญาติต่างๆได้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็คือเรื่องราวการได้เข้าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมงคลเข้าบ้าน หรือบางครั้งก็มีเหตุให้อยู่บ่อยๆ ไปจัดหิ้งพระ ปัดกวาดห้องที่ทำให้สะอาดสะอ้านขึ้นมานะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ไปกระตุ้นเรื่องราวในบ้านในครัวเรือน สำหรับชาวมังกรนะคะ ก็จะมีโชคดีแบบแปลกๆ แบบลับๆ เพราะว่าพันธุก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัว ก็อาจจะได้ความช่วยเหลือ ได้ผลประโยชน์ที่มาจากลับๆของผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ซึ่งจะช่วยเสริมฐานะของชาวมังกรให้มั่นคงและโชคดีไปด้วยนะคะ ในช่วงดังกล่าวอาจจะมีโชคจากเรื่องของตัวเลขต่างๆในบ้าน บางทีก็เป็นเลขห้องนะคะ เลขทะเบียนรถ เลขบ้าน เลขรถต่างๆ บางครั้งก็หมายถึงการได้โชคลางสังหรณ์ จิตสัมผัสที่เกิดขึ้น และแล้วมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของบ้านในครอบครัวค่ะสำหรับดาวพระเกตุย้ายก็จะมีลักษณะไปตั้งฉากกับดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวมหาอุดนะคะ ลัคนาของชาวราศีมังกรอยู่ในภพเรือนปัตตานิค่ะ ดังนั้นก็จะเป็นความโดดเด่นอีกเช่นกัน ที่ในช่วงนี้ก็จะไปกระตุ้นเรื่องราวของคนที่เราคบหาด้วยนะคะ ใครมีคู่หรือว่าไปกระตุ้นในเรื่องของคู่ครอง ใครไม่มีคู่ก็จะเป็นในเรื่องของหุ้นส่วนคนอุปถัมภ์ค่ะผู้หลักผู้ใหญ่คนมีความรู้สถานะดี ซึ่งไปเกี่ยวข้องแล้วก็จะเกื้อหนุนกัน ก็จะเกิดเรื่องของการยกระดับสถานะให้สูงขึ้นค่ะ เนื่องจากว่ามีคนอุปถัมภ์นะ หรือว่าจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของคนที่มีศักยภาพ เชิงการงานค่ะ ชักนำไปในเรื่องต่างๆ พอเกิดคู่ค้าต่างชาติได้นะคะ เนื่องจากความหมายของดาวพฤหัสก็คือภพเรือนวินาศ ก็คือทางไกลนะคะ หมายถึงจะได้โชคจากการทำธุรกิจต่างชาติค่ะ เจรจาตกลงที่จะต้องใช้ความลับ ความรู้ขั้นสูง หรือมีโชคจากเรื่องลับๆนะคะ หรือบางอย่างที่จะเปิดเผยเลยไม่ได้ หรือจะมีช่องทางการติดต่อกันแบบแปลกๆ ซึ่งก็จะทำให้ได้ผลประโยชน์ค่ะความสำเร็จที่มาจากการทบทวน เนื่องจากดาวพฤหัสในช่วงครึ่งหลัง เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป การโคจรถอยหลังนะคะ ทำให้การคบหาเป็นที่มีการรีเทิร์นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ลูกค้าเก่านะคะ คนที่เคยผิดใจกัน คนที่เคยผิดกัน หรือว่าลูกค้าที่ห่างหายไปนาน มีแนวโน้มที่จะวกกลับมาในช่วงครึ่งหลัง เดือนพฤศจิกายนค่ะ สำหรับข้อต่อมานะคะ เป็นช่วงที่ดาวอังคารโคจรเป็นเกษตราธิบดีในภพเรือนลาภะนะคะ ก็จะไปเล็งกับมฤตยูในภพปุตตนะ ถือว่าชาวมังกรก็จะมีโชคดีค่ะ จากเรื่องสิ่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการริเริ่มโปรเจกต์โครงการ มีงานใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอนะคะ ช่วงนี้งานสร้างสรรค์ก็จะโดดเด่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ไอเดียนะคะ หรือว่าความคิดต่างๆที่นอกกรอบ หรือแม้แต่ในเรื่องการเกี่ยวข้องเชิงเทคโนโลยีค่ะ เป็นความหมายเรื่องราวปุตตะก็คือบุตรหลานบริวารก็ได้ หรือชีวิตนะคะ ไปสัมพันธ์กับคนต่างวัยมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน การชักนำโชคลาภนะคะ หรือชาวมังกร ก็มีลักษณะของเรื่องการปฏิรูปทางความคิด เพราะว่าปุตตะมันก็คือไอเดียใหม่ๆ ช่วงนี้จึงเป็นได้ที่จะมีเรื่องของการลงทุนระยะสั้นค่ะ ไปเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน หรือว่ามีแหล่งทำกำไรก้อนใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ จากเรื่องของคนเกื้อหนุน โดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่า ชาวมังกรนะคะ จะต้องไปเกี่ยวข้องกับงานที่ปรับตัวมากนะคะ เช่น ในช่วงนี้เรื่องราวเทคโนโลยีนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเร็ว และมีความผันผวนสูงค่ะ เป็นจังหวะการนำเสนอแนวคิดใหม่ ไปเจอเจอเรื่องราวที่แปลกประหลาดนะคะ ทำให้ชาวมังกรก็มีโชคจากสิ่งเหล่านี้ ก็คือเรียนรู้แล้วเอาไปต่อยอดได้ค่ะ หรือแม้แต่การกล้าตัดสินใจในเรื่องงานต่างๆ ที่นำไปสู่ความสำเร็จนะคะ บุตรหลานของชาวมังกรในช่วงนี้ก็มีบทบาท เพราะว่าดาวมฤตยูไปสัมพันธ์ค่ะเช่น บุตรหลานจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง สนใจเทคโนโลยีนะคะ ช่วงนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับบุตรหลานบริวารได้ เช่น วัยหัวเลี้ยวหัวต่อค่ะ มีโชคจากเรื่องเด็กเล็กๆนะคะ จากการได้ลาภค่ะ หรือคนที่อยู่ในแวดวงเด็กเยาวชน ช่วงนี้ก็จะมีงานแปลกๆสม่ำเสมอได้ นอกจากนี้เป็นประโยชน์กับความหมายเชิงธุรกิจลงทุนนะคะ ที่จะมีทิศทางที่ดีในช่วงนี้ด้วยค่ะ สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะ ยังคงมีดาวเสาร์และราหูในภพเรือนการเงินค่ะ ถือว่าเป็นคู่มิตรของชาวมังกรเลยก็ว่าได้นะคะ ก็จะมีเรื่องราวของการเงินที่ยังคงหาได้ค่ะ เป็นคนหาเงินเก่ง เงินที่ได้มาในช่วงนี้จะมั่นคงและยั่งยืน เพราะว่าดาวประจำตัวยังคงอยู่ในภพเรือนนี้ และก็ราหูก็จะโคจรปกติอยู่ในโชคลาภและอำนาจทางการเงินเกิดขึ้นนะคะ เช่นได้เงินก้อนค่ะ มีโชคดีเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ อย่างที่บอกนะคะว่าดาวอังคารนี้เขาเป็นเกษตรค่ะ ก็คือชักน้ำในเรื่องของมีช่องช่องทางการหาเงินแปลกๆนะคะ หรือว่าในช่วงนี้มีจังหวะที่เก็บเล็กผสมน้อย เชิงการเงินอยู่เรื่อยๆค่ะ มีการใช้เงินที่มากด้วยนะคะ ที่เรียกได้ว่าหาได้ใช้ไปค่ะ ก็จะมีความแปลกก็คือหามาเรื่อยๆ มีให้ใช้จ่ายอย่างไรก็ตามนะคะ ก็อาจจะเก็บเงินไว้ไม่ค่อยอยู่ เพราะราหูก็ยังคงทำหน้าที่ล้วงทรัพย์อย่างสม่ำเสมอ ดาวประจำตัวก็อยู่ในภพเรือนการเงิน และดาวเสาร์นะคะ บางครั้งอาจจะรู้สึกหนักหนาสาหัส เครียดกับเรื่องงานและส่วนหนึ่งด้วย สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะ เรื่องราวเชิงสุขภาพก็จะส่งผลด้วย เพราะว่าดาวเสาร์ไปอยู่ในภพเรือนการเงินนะคะ ถึงหาเงินได้เรื่อยๆ แต่ก็จะไปปะปนอยู่กับความเครียดความเหนื่อย เนื่องจากรับภาระเยอะค่ะบางอย่างก็ไม่ได้อยากที่จะทำนะคะ ก็จะมีภารกิจเข้ามาหลายด้าน ชาวมังกรก็จะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของโรคภัยที่เกี่ยวข้องกับกระดูก ฟัน รวมทั้งบริหารความเครียดความกดดันต่างๆด้วย เรื่องราวเชิงสุขภาพเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครัวเรือนนะคะ เพราะว่าดาวพระเกตุไปอยู่ในภพเรือนพันธุ ดังนั้นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับภารกิจหรือว่าภาระส่งเสียงส่งเสียเลี้ยงดูความผูกพันทางใจในบ้านนะคะ ก็จะไปกระตุ้นด้วยเหมือนกันค่ะ ทำให้ในช่วงนี้บางทีมีภาระที่ปล่อยมือไม่ได้ เป็นห่วงเป็นใยพรรคพวกค่ะ กับในเรื่องของบ้านช่องอยู่ตลอดเวลา หรือว่าระมัดระวังเรื่องโรคภัยนะคะ ที่มาจากในเรื่องของภูมิแพ้ ฝุ่นในบ้าน หรือแม้แต่เรื่องของการซ่อมแซม แก้ไขปรับปรุงนะคะ ซึ่งก็จะมีเป็นระยะระยะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่อาศัย รถรานะคะ สำหรับโชคดีเชิงสุขภาพช่วงนี้มากับในเรื่องของดาวอังคารค่ะ เพราะว่ามีกำลังเสถียรและอยู่ในภพลาภะ ดังนั้นเป็นอะไรถือว่าจะฟื้นตัวรวดเร็วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรี่ยวแรงกำลัง อยู่ๆความขันแข็งเกิดขึ้นได้ค่ะ มีเรี่ยวแรงลุกขึ้นมาหยิบจับ ทำสิ่งที่เราผัดผ่อนไป ที่ผ่านมารู้สึกขี้เกียจเบื่อหน่าย ช่วงนี้ก็มีเหตุให้มีกำลังใจนะคะ มีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้น หรือเมื่อที่เรามองไปนะคะ ในภาระบุตรหลานบริวาร ก็จะก่อเกิดความจำเป็น จะต้องแอคทีฟลุกขึ้นมานะคะ แอคทีฟตัวเองอยู่เสมอ ชาวมังกรมีโอกาสที่จะได้โชคแบบแปลกๆในช่วงนี้นะ ไม่ว่าจะคาดการเงินไม่ถึงนะคะ เงินที่ได้มาแบบง่ายๆ ไปคว้าเงินในอากาศมาได้ อย่างไรก็ตามนะคะ ความผันผวนของดาวมฤตยู ที่อยู่ในภพเรือนโชคดีนะคะ ก็จะต้องระมัดระวังโชคลาภอยู่ไม่นานค่ะ นอกจากนี้ยังหมายถึงระวังสูญเสียเงินก้อน เพราะว่าจะไปทุ่มเทกับเรื่องราวต่างๆ หรือใช้อารมณ์ในการตัดสิน หรือกระแสต่างๆที่มาไวไปไว แล้วเราปรับตัวไม่ทันนะคะ ก็จะต้องระมัดระวังการสูญเสียการลงทุน การเสียเงินนะคะ จากเรื่องที่มาไวไปไวด้วยค่ะ รับผิดชอบเรื่องราวในครัวเรือนเยอะ หรือว่ามีความรู้สึกว่าบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ บางทีแบกรับเยอะเกินไปค่ะ มีความเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับบ้านช่องบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นช่วงที่ถือว่าเป็นจังหวะที่ต้องใช้ความอดทน และก็ชาวมังกรนั้นนะคะ จะต้องมีภารกิจหลายส่วนด้วยกันค่ะดาวพระเกตุโคจรย้ายเป็นรอบสุดท้ายในปีนี้นะคะ แล้วก็จะย้ายอีกในวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เท่ากับที่จะไปกระตุ้นในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับพันธุของชาวมังกร ไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคมปีหน้านะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวมังกรได้รับประโยชน์ และจากการที่ดาวพระเกตุไปกระตุ้น ไปเกี่ยวข้องกับดาวมหาอุดค่ะ บางอย่างนี้นะคะ จะมีโชคแบบปุบปับฉับพลัน มีโอกาสสำเร็จได้นะคะ ในขณะเดียวกันก็จะต้องระมัดระวังมีเรื่องที่จะเตือนใจด้วยเช่นกัน เพราะว่าดาวมฤตยูผันผวนยังคงทำงานอยู่นะคะ และดาวพฤหัสเป็นความหมายวินาศในอีกมุมหนึ่งค่ะ ดังนั้นเรื่องราวก็จะมีสองส่วนนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีใจที่สงบในวันที่ร่มเย็น และมีปัญญานำทางทุกก้าวย่างของชีวิต ขอบพระคุณที่แวะมาแล้วพบกันใหม่นะคะ มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ